กะสบายดีป่าลุงกะพบพ้อกับช่องบ่าวดุ่ยอีกแล้วเนาะมื้อนี้กะ สิลงมัดข้าว ทุกคนก็คือแบบว่า ข้าวที่เฮาเกี่ยวไว้แต่โดนแหละกะว่าลงมัด ตอนนี้ก็ พ่อเพิ่นลงมัดก่อนแล้วเนาะก็มีคนลงมัดซอยอยู่จักสองคนบ่แม่ลงนำ แม่บ่าวดุ่ยเกี่ยวข้าวเจ้าเนาะมื้อนี้ ก็แปลว่าเฮาก็ได้เกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่ายังเหลือแต่มัดนี่ก็เฮา เกี่ยวแล้ววานนี่ นี่ก็บ่าวดุ่ยก็เพิ่งกลับมาแต่ เกี่ยวข้าวนาพ่อใหญ่เนาะ ก็แปลว่ากะสิเห็นกันอยู่ดอกเนาะในคลิปของบ่าวบอยก็ที่ว่าบ่าวดุ่ยไปตั้งแต่เช้าๆ ก็เลยบ่ได้ลงมามัดซอย การนี้ก็ถือโอกาสลงมาเนาะเพิ่งกลับมาแต่บ้านโนนสูงว่าซั่น ก็ว่าสิลงมาทุ่งนานะมาเบิ่ง ว่าเพิ่นมัดได้หลายส่ำใดแล้วก็ว่าสิมัดซอยเนาะมื้อนี้ก็ ถือโอกาสมามัดซอยก็แบบว่า บ่ได้ไปทางใดเนาะเพราะว่าบ่มีทางไปแล้วเพิ่นว่าเบิดเวียกแล้ว บ่าวดุ่ยก็สิมามัดข้าวเจ้าของบัดนี้ ตอนนี้ก็แดด โคตรแดดเลยทุกคนตอนนี้ กลับไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนเฮาก็สิย่างลงทุ่งนาเลย ก็นี่ก็คือทุ่งนาบ่าวดุ่ยเอง เพิ่นเกี่ยวว่านี่ทุกคน แล้วบ่าวดุ่ยกับแบบว่าไปอั่น บ้านโนนสูงนะวานนี่ก็เลยบ่ได้เกี่ยวซอยก็ถือ แบบว่าไปในเมืองกับบ่าวแม่นว่าซั่นวาน นี่ก็เพิ่นได้มัด ได้หลายเติบแล้วทุกคนนี่ก็ นี่ก็เพิ่นกำลังมัดนะเฮาก็สิย่างไปเบิ่งเลยเนาะ นี่ก็เฮาย่างลงไปทุ่งนาเลยเนาะ นี่แปลว่าเกี่ยวแล้วเบิด นี่ก็เพิ่น มัดอยู่สามคนเพิ่น แนมเห็นมัดเขาเป็นตาขี้งอทุกคนหลายก็แล้ว สามสี่ สี่คนทุกคน นี่ก็รอมัดแล้วนะนี่ เฮาก็สิย่างลงเลยโอ้โหนี่ก็เป็ดนะ เฮาก็สิเอาตอกเลยทุกคนเพราะว่าเฮาต้องถือตอกมานำ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมัดเนาะ เพิ่นก็มัดได้หลายเติบเนาะตอนแรกก็อาจสิได้ขนทุกคน
เดี๋ยวนี้ ลาวนี่เอาสุขภาพเลย
เดี๋ยวนี้ลาวเขาว่าไทยละคำไทยลายให้
สบายดีสบายดีคุยอะไรกัน
สบายดีสบายดี
ไปดิ
โอ้ยเรื่องประวัติศาสตร์ แต่ต่อไปที่ว่าประวัติเสือได้ป่ะนี่นะ บอกว่าก็มาดูว่าติดต่อไปที่ว่าประวัติเสือ
ได้ประวัติเสือ
บอกว่าประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์มันบาง ยังมันขาดไว้
เออ
โอ้ยเจ้าข้างนั้นเจอยังงงอยู่
คือตลกเด้
ยังงงอยู่เลยฮอดฮอดเสียน่ะ
ประวัติศาสตร์ตัดคลิปของหมอ
มันมันมันน่าสิยื่นให้กำลังใจนี่
ตอนนี้ต้องการกำลังกายเลย กำลังใจบ่จากคนใดเลย
แต่ผู้สาวใครได้เลย ผู้สาวก็บ่เอานะพอเด็ดๆนี่ กระยาได้คะแนนมาดีจังจ่อง
โอ้ผมไม่ดีแล้วอยู่ห่มหมดแล้ว
เออจักแล้วเอาจักแล้วกันเนี่ย
มัดง่ายว่าแนวนี้นะ
สังเกตแน่ดูแถวนี้เด้อมันจะมีคำไทยหลายเด้อจริงบ่แม่นคำไทยเด้อคำสันสกฤตได
มัดง่ายอยู่วะ
แต่ไปเฮ็ดมันมันจะมีฮู้แล้วดอก
มันมันแบบว่ามันคือคนที่อย่างกับแท้กับยังนี่นะมันตะกี้ตะกี้แต่มันบ่มีตะกี้เนาะ
เออ เออบ่มีได้เอาก็แม่น
ตอนนี้เฮาก็สิได้ไปเบิ่ง แม่เกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวอย่างน้ำ นี่ก็ ย่างลงไป ไกลเติบ
ห้านซ่อมรถจะเห็นบ่
นี่ก็แบบว่าเฮาตัดมื้อวานนี่ทุกคน นี่ก็แบบว่าตัดแล้วก็มัดเลยเพราะว่า จังบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะก็แบบว่าสิ มัดไว้ ขึ้นปั่นเลย หน้าบ่าวดุยก็บ่หลายปานใดดอก ถ้าเฮ็ดสองคนก็แบบว่า สุดยอดเลย เบิดปีก็บ่แล้ว นี่ก็แปลว่าตัดเอาทุกคนอันนี้ก็ได้ ถ้าบ่ตัดนี่ยังบ่แล้วดอกหน้าบ่าวดุยนะ ถ้ามีแต่เกี่ยวนะเพราะว่าบ่ได้จ้างปีนี้ นี่ก็แบบว่าหาเพิ่นมามัดซอย ก็แบบว่าหลายนะทุกคนเอ้ยหน้าบ่าวดุยนะสุดยอดเลย เฮาก็สิไปเบิ่งแม่เฮาเนาะว่าเกี่ยวฮอดไสแล้วก็แบบว่าลูกทรพีอะเนาะ นี่ก็คือ น้องบ่าวดุยเองมี หนึ่ง สองแล้วก็มีทั้งลุ่มอีกน้องหนึ่งเนาะทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย ก็บ่มีปลาดอก เพราะว่า บ่ได้ปล่อยซั่น นอกจากปลาธรรมชาติก็คือสิบ่มีปลาปล่อย นี่ก็คือ ข้าวเจ้าเนาะ ที่เกี่ยวมื้อเช้านี่ จะได้บ่ดุยบ่ได้ลงมาเกี่ยว มันดุยไปโนนสูงแต่เช้ามื้อเช้านี่ ก็แบบว่า ได้รับคำสั่งไปเกี่ยวข้าวนาพ่อใหญ่พาย นี่ก็คือหน้าข้างๆเราเอง ให้มาส่องว่าเพิ่นแล้วหรือยัง ตอนนี้เราก็ได้ลงมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้คนมาเกี่ยวนี่คือหลายแท้ ป้าทุกคนเกี่ยวจากคนสี่ห้า หกคน โอ้ยบัดดีไปลงเนาะอันนี้ป้าถ้าเกี่ยวเขาอย่างน้ำเหรอวะ เกี่ยวเขาอย่างน้ำทุกคนแบบว่าน้ำเต็มเลยน้องตัวนี้ นี่ก็แบบว่าห้าบอลโป้งปอนเขากับผมมี
อยู่แล้วอยู่ป่ายูทูบมาอยู่
โยโฮ
สบายดีเกี่ยวข้าวย่างน้
น้ำท่วมน้ำท่วมวะนี่
เด้อมาเด้อเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ท่วม
อ๋อถ้าเขาน้ำท่วม
มาเด้อมาเด้อ
เย็นเย็น พอกันอีกแล้วมื้อนี้นะ
ใส่เกิบโบกมานี่มีคือมีความหมายอยู่บ่ ใส่ลงกับเปียกคือเก่า
ใส่เกลือโบกดอก
ก็ไปว่าว่านเข่าใส่หิมน้ำนะทุกคนกับบ่คิดว่าน้ำสิหลายปานนี้ ว่าพ้นกับบ่ได้ดีปานใดประมาณดีบั้นท้าย
นี่ที่ท้องพันเอสนี่
เฮาก็สิมายืนให้มายืนให้กำลังใจซื่อๆได้นี่นะ บ่ได้ถือเกี่ยวลงมานำ
เอาเอา เอาเกี่ยวมันคนเกี่ยว
เอา โอ้ยหน่อยก็แล้วแล้วนี่นะ
น้ำมาจะใช้น้ำปลาหรือน้ำผล
อ๋อเธอ น้ำเต็มให้นา ใจไปใช่ไหม
ให้ชุดท้ายในน้ำท่วมเขา
ใจไปใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบบี้
เฮาก็สิลงไป สัมผัสเบิ่งน้ำทุกคนว่านี่ว่าสิเป็นแนวใดเฮาก็สิลงไปนั่งอยู่คอนนั่นน่ะพุ่นแหละเฮาก็บ่ได้เกี่ยวได้ไปนั่งเบิ่งซื่อๆ ตอนนี้เฮาก็ได้ลงมาฮอดคอนตอนนี้เป็นที่เรียบร้อย ก็สิ เลาะเบิ่งเนาะ แม่ว่า หิมน้ำ
พี่น้องเพิ่นก็ใจดีใจดี
เพิ่นมาเกี่ยวซอยบ่นี่ คือเมื่อนี่สิได้กินคือเมื่อนี่
น้ำเพียงแอวเพิ่นก็ลุยซอย
พลาดลงนี่นะได้หลายเครื่องเลยแล้วแนวนี้
ไปถ่ายทางคักกับพี่ปุ๊ พระเจ้าตูนว่ะ ถ้าโคเพจะเต็มผืดถูกบ่
ก็ว่าสิลงมามาดเขาฮะเพิ่นซี่ลงมาทางนี้ว่าซั่นให้ลงมาเบิ่งว่าซั่น
เอาอีกแล้ว
เฮ็ดอะหยังกับควายนะ
ควายจะเข้า ควายจะขาเข่า ยูทูบ ให้สุดท้ายนี่ลุยน้ำเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
อ๋อแต่ความเลิกเบิ่งเอาทุกคนแบบว่า น้ำท่วมยามแล้งว่าซั่น มากะแล้งเลยเนาะในยามนี้ซ้ำวะ
น้ำกระถ่วมหัว
หัวเข่า
หัวเข่า
น้อง กายสิลงมา
อ๋อนั่นไม่เกี่ยวนะ
บ่บ่ได้ลงเกี่ยวได้สิลงไปหุบเขานะ
ฮุบขึ้นนะเบิดว่าซั่นนะกะ
บ่หุบเอาแต่แค่นี้
อ๋อ หมดเลยลอยเอาเลย
โอ้ยอย่าหนาวไอ้ฟ้า
ยะหยังห่อนหาห่อน ขากะลีหน้าบ่าวดุย เกี่ยวเขาก็น้ำเจียกเพียงแอว
ไอ้สุดท้ายทุกคนอันนี้นะ ผมเคยพอผมเคยเห็น
มันแล้วจะดำหน้าใส่น้อง
เขาอัดไว้อยู่ลุงของคุณแต่เก่าเขาไม่ได้อัด เขาหูจักว่าเขาอะนะเขาเขาอัดไว้ แต่เก่ามันไม่ได้ลายปะนี่
อืม
หอดขา
อืมมึงรู้จักกับกูเหรอ ต้องนะปุ่น อะไร เหมือนนี่กับสนิท
ทำแบบว่าใกล้สิแล้วเลยทุกคนให้สุดท้ายแล้วแล้วเกี่ยวกันยังพันละแล้วมากอยู่
บ่เฮิงบ่เฮิง บ่เป็นตามีปีงดอกนะใส่ๆเป็น จักแล้วนะควายลงเนาะ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจสัตว์น้ำ
หน้าบ่าวดูยคักขนาด พี่เกี่ยวเขาแล้วเอาเจ้าก็ลอยเลยแถวนี้
โอ้ย อย่าหนาว
ยังนี่ รู้จักกับกูเหรอ เฮ้ยเสร็จแล้วเลย
มันแล้วซะแน
แล้วอดเอาอด่เอาสู้สู้สู้
หลายคนก็ถามมาบ่าวดุ่ยเกี่ยวข้าวแล้วยังว่าซั่น
ว้า
มันยังเป็นถุงยังเป็นถุง
<laughs> ก็แล้วมื้อนี้แหละเนาะ
แม่นก็แล้วมื้อนี้แหละ
แล้วเกี่ยว
แล้วไปเกี่ยว ย่างมา
ไปว่ามื้อเช้าก็ไปบุกหน้าพ่อใหญ่ฟ้ายตั้งแต่หกโมงไปมื้อเช้า
สุดจัดอีหลี มื้อเช้ามันบ่ได้ไปนำ เนื่องจากว่า บ่ได้เปิดเน็ตโทรศัพท์เลยบ่เห็น
บ่าวแม่นยังไม่ตื่นนั่นแหละ
ไผเว้าฮะ
ก็แบบเหนื่อยดิ กามาฮอนนี้บ่ดุยกาสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ทุกคน กาพ้อกันคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้าไปติดตามหับชมช่องบ่าวดุ่ยด้วยทุกคน อย่า